สวัสดีครับ วันนี้ลุงเงาะ พามาปักเบ็ดนะครับ ฝั่งแม่น้ำกกนะครับ วันนี้รู้สึกน้ำจะลงนะครับ ลุงเงาะปักเบ็ดเอาไว้แถวนี้แล้วครับ ถึงที่หมายแล้วครับ ไม่ไม่ อย่าหายไปหมดนะครับ อย่าปลาดุกนะครับ เอาหลังแรกไม่ได้นะครับ มาหลังที่สองแล้วครับ ที่สองก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ยังติดอยู่เลย นะครับ ปักไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ ฝั่งโน้นก็ ตำบลริมกกนะครับ บ้านฟาร์มสัมพันธกิจนะครับทางโน้น มาเจอหลังนี้ครับ เบ็ดหายไปเลยครับ ไม่รู้ติดปลาอะไร เดี๋ยวลงลองดึงสายดูนะครับ โอ้โห ปลาอะไรไม่รู้ครับ เอาละทีนี้ ได้ลุ้นกันแล้วครับ เอาละครับ ลุ้นกับปลาอะไรไม่รู้ เงาะดึงอยู่ เอาเอา เอาเข้าไป ตัวใหญ่มากนะครับ ลูกปลาอะไร เดี๋ยวขึ้นมาดูก่อน ไปละไปละโอ้โห โอ้โห เห็นปลาอะไรครับปลาบึกหรือเปล่า เอาเอา เอาอ่อนหรือยัง ยังนะครับ นี่ครับพี่น้องว่าปลาอะไรครับโอ้โหโอ้โห หลุดหรือเปล่า นี่ครับ สงสัยปลาบึกนะครับ ปลาบึกนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวลุงเงาะจะเอาขึ้นมาดู ตัวใหญ่มากนะครับ ตัวใหญ่ครับตัวนี้ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว ขึ้นมาแล้วครับ ปลาบึกนะครับนี่ครับ ประมาณห้าหกโลนะครับ ไซส์ใหญ่นะครับ จัมโบ้เลยครับ ได้แต้มที่สองสำหรับปีนี้นะครับ กินเข้าไปลึกมากครับ ปลาบึกนะครับ กดไลค์กดแชร์ลุงเงาะด้วยนะครับ กินลึกมาก ออกไม่ได้นะครับ กดไลค์กดแชร์ลุงเงาะด้วยนะครับ ขอบคุณครับ